คือคราวนี้เราจะเน้นเรื่องของการขยับหมอนรองกระดูกที่ให้มันปั๊มลงอ่ะ นะ ก็เราก็ จัดการตรง ข้อกระดูกที่เรา mark ไว้นะก็คือขึ้นเลยถ้าเป็นซีกนี้ดูว่าเป็นซีกไหนก็บางทีไม่มีเวลาตรวจ ก็จับดูก็ได้นะ บางทีมันนิ่ม อันนี้ไม่เป็นเท่าไหร่ ขึ้น นะขึ้นนะอันนี้อาจารย์ไป อย่างเร็วนะเพราะทวนไม่ได้ก็คือเราก็ดู กะเอา นะ ข้อนี้เราก็กดลงไปเวลากดเนี่ย กดลงไปให้ถึงก่อนนะเราค่อยปั๊ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปอนด์ นะไม่ใช่ไปแบบไม่ใช่ไปทะลุอย่างนี้นะ กดให้มันถึงหนืดก่อนให้มันไปไม่ได้แล้วนะค่อยให้แรง นะให้เราจินตนาการว่าเราจะต้องผลักไอ้สีแดงหมอนรองกระดูกให้มันลงไปคืนนะ ก็กดลงไป นะครับ นะ เหมือนกันอย่างนี้นะ นะก็คือกดลงอย่างเดียวไม่กดขึ้นกดลงนะเราก็เริ่มใหม่ นะกี่ครั้ง ตอนฝึกก็คือ3รอบตอนทำจริงก็ประมาณ9รอบนะ อย่ากดขึ้นกดลงนะให้กดลงอย่างเดียวนะเมื่อครบแล้ว เราก็ลงมาเราก็จะมาจัดการไอ้ตัว ที่เวลาเรานั่งแบะขายืนแบะขาเงี้ยไอ้ยืนหุบเงี้ยไอ้ตัวกล้ามเนื้อไอ้สลักเพชรนะซึ่งมันมีหลายมัดในการหมุนขาออกหน้าที่มันคือหมุนออกพอเรานั่งมันก็จะหุบหมุนหุบมันก็จะบาดเจ็บง่ายมันก็เก่งเลยคราวนี้พอบาดเจ็บมันจะเก่งมันก็มาจัดการมันก็พับแบะขาหน่อยนึงอย่างนี้ นะ หาตรงให้เจอนี่ไม่ต้องรีบนี่ ใช้2นิ้ว ตรงบริเวณนี้กันนี่อย่าไปจิ้มก้นเขานะโอ้โหนะเนี่ย ถ้าบางทีงอขึ้นมานี่มันยกขึ้นไปว่ามันเก่งนะหน้าขานะอันนี้ก็ชัดเจนแล้วก็ กดได้อย่างนี้นะเนี่ย2จุดก็กดทีละจุดเนี่ยกด ลงไปก่อนแล้วก็ให้แรง1 2 3 4 5นะค่อยๆ เนี่ยนี่สู้เลยแต่มันเก่งเราก็กดลงไป จนกว่ามันจะนิ่มนะแต่ไม่ต้องกดแรงนะกดจนช้ำไม่ได้กดค่อยๆ ก็กดไปแล้วก็มาคลายตรง sacrotuberous ligament ก็คือตรงพังผืดที่มันนั่งอ่ะตรงเนี้ย บริเวณที่เป็นกระดูกแข็งๆก็เขี่ยขึ้นเขี่ย เขี่ยขึ้น แล้วก็คลายพังผืดในใต้กล้ามเนื้อ gluteus maximus ก็คือ กล้ามเนื้อในการก้นเนี่ยคลายเบาๆนะ เราก็ใช้ หมอนข้างอ่ะหมอนข้างมา แล้วก็มาใส่ไปอย่างนี้นะให้มันเปิด ตรงนี้ให้มันลงตรงนี้หนึ่งเนี่ยนะ ไม่ใช่วางอย่างนี้นะอย่างนี้ผิดนะ เขาต้องเพื่อเราจะได้กดตรงนี้กดตรงนี้ไว้ นะเราก็คลายตรงนี้มันยกขึ้นมาแล้วก็ วางอย่างเงี้ย มันเป็นแผ่นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็วางแล้วก็กดไล่อย่างนี้ นะ1 2 3 4 5ก็ได้ไล่ลงไป หรือจะวางอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน นะหรือจะวางอย่างนี้ก็ได้อาจารย์ไม่ได้ว่าผิดถูกนะให้มันคลายนะ ให้เพราะว่ามันต้องใช้ ใหญ่ๆหน่อยมันเจ็บ ITB มันเจ็บ ก็คืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ให้มันคลายเหมือนให้มันคลายนะ แล้วเราก็มาจัดการในตรง กล้ามเนื้อ tensor นะ tensor fascia ตรงนี้ จักรจีแล้วแล้วก็กลับตรงนี้ ก็กดลงไป นะอย่างนี้ค้างไว้ นะกดลงไปค้างอย่างเงี้ย นะพอเสร็จแล้วเราก็ กดแล้วค่อยเขี่ย ขึ้นไม่ต้องแรง นะ คนนี้ก็จักรจีตัวนี้ก็ต้องกดระวังมันจักรจีมันเจ็บอย่างนี้ ขึ้นนะอย่างนี้ เนี่ยแข็งหมดเลยแล้วก็เขี่ยแต่ไปกดแรงมันเจ็บ นะนี่อย่างนี้ นะเราก็อ้อมมานะ อ้อมมา อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าต้องมาดูว่า หน้าขาเนี่ยเป็นยังไงก็กด วางอย่างนี้ อย่างนี้ถ้า ก้นเขาใหญ่ก็แบบนี้ได้ก้นเล็กก็อย่างนี้เพื่อที่เราจะดันตรงนี้ให้มันยืดออกให้มันแบะออกนะ เราก็กดลงไป ก้นจะได้ไม่ยก กดอย่างนี้ นะอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็มาคำดูตรงนี้สลักเพชรก็กดแล้วก็เขี่ยลงไปแล้วก็ผลักออกไป พอมันผลักตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เมื่อกี้กดซ้ำอีกก็ได้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันล็อกตรงนี้ก็กดลงไปได้ ก็ได้มันก็จะได้คลายลงไป นะก็ถึงจุดนี้นะโอเคนะ